สวัสดีครับอาจารย์ ผมนายอาณัติ สำเภาวันนี้ขอเสนอการออกแบบฐานข้อมูลระบบจัดการร้านอาหารนะครับ หน้าที่ของระบบงาน 1. การจัดการลูกค้า ระบบจะเก็บข้อมูลเกี่ยวกับลูกค้า เช่น รหัสลูกค้า ชื่อนามสกุล หมายเลขโทรศัพท์ 2. การจัดการพนักงาน ระบบเก็บข้อมูลของพนักงาน เช่น รหัสพนักงาน ชื่อนามสกุล ตำแหน่งงานครับ 3. การจัดการคำสั่งซื้อ ระบบเก็บข้อมูลคำสั่งซื้อ เช่น รหัสคำสั่งซื้อ วันที่สั่งซื้อ รหัสลูกค้า รหัสพนักงาน รหัสโต๊ะ 4. การจัดการรายละเอียดคำสั่งซื้อ ระบบเก็บข้อมูลเกี่ยวกับแต่ละรายการในคำสั่งซื้อ เช่น รหัสรายละเอียดคำสั่งซื้อ รหัสคำสั่งซื้อ รหัสเมนูอาหาร จำนวน 5. การจัดการเมนูอาหาร ระบบเก็บข้อมูลเมนูอาหาร เช่น รหัสเมนู ชื่อเมนู ประเภทของเมนู ราคา 6. การจัดการโต๊ะอาหาร ระบบเก็บข้อมูลเกี่ยวกับโต๊ะอาหาร เช่น รหัสโต๊ะ หมายเลขโต๊ะ ความจุที่นั่ง สรุป ระบบการจัดการร้านอาหาร นี้ประกอบด้วย 6 ส่วนหลักที่มีการจัดการข้อมูลและความสัมพันธ์ระหว่างกัน เพื่อรองรับการทำงานและการจัดการร้านอาหารให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพครับ ข้อสมมุติฐาน 1. ความสัมพันธ์ระหว่างลูกค้าและคำสั่งซื้อ ลูกค้าหนึ่งคนสามารถทำได้หลายคำสั่งซื้อ แต่คำสั่งซื้อหนึ่งคำสั่งซื้อจะต้องมีลูกค้าที่เกี่ยวข้องเพียงคนเดียวเท่านั้น 2. ความสัมพันธ์ระหว่างพนักงานและคำสั่งซื้อ พนักงานหนึ่งคนสามารถรับคำสั่งซื้อได้หลายคำสั่งซื้อ แต่คำสั่งซื้อหนึ่งคำสั่งซื้อจะต้องมีพนักงานที่รับผิดชอบเพียงหนึ่งคนเท่านั้น 3. ความสัมพันธ์ระหว่างคำสั่งซื้อและรายละเอียดคำสั่งซื้อ คำสั่งซื้อหนึ่งคำสั่งซื้อสามารถประกอบด้วยหลายรายการคำสั่งซื้อได้ และแต่ละรายการคำซื้อจะต้องเชื่อมโยงกับคำสั่งซื้อหนึ่งคำสั่งซื้อเท่านั้น 4. ความสัมพันธ์ระหว่างเมนูและรายละเอียดคำสั่งซื้อ แต่ละรายการคำสั่งซื้อสามารถมีหลายเมนูได้ และเมนูหนึ่งเมนูสามารถอยู่ในหลายรายการคำสั่งซื้อได้เช่นกัน 5. ความสัมพันธ์ระหว่างคำสั่งซื้อและโต๊ะอาหาร คำสั่งซื้อหนึ่งคำสั่งซื้อสามารถใช้สำหรับโต๊ะหนึ่งโต๊ะเท่านั้น แต่โต๊ะหนึ่งโต๊ะสามารถมีหลายคำสั่งซื้อได้ 6. ความสัมพันธ์ระหว่างเมนูอาหารและคำสั่งซื้อ แต่ละเมนูอาหารสามารถปรากฏในหลายรายการคำสั่งซื้อ และแต่ละรายการสั่งซื้อสามารถมีได้หลายเมนูอาหารเช่นกัน ข้อกำหนดเหล่านี้ช่วยให้ระบบสามารถจัดการข้อมูลที่ซับซ้อนเกี่ยวกับคำสั่งซื้อได้ เมนูอาหารและการใช้งานโต๊ะในร้านอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ การกำหนด Entity มีทั้งหมด 6 Entity คือ 1 Entity ลูกค้า 2 Entity พนักงาน 3 Entity Order 4 Entity รายละเอียด Order 5 Entity เมนูอาหาร และ 6 Entity โต๊ะอาหารครับ การกำหนดความสัมพันธ์จากภาพแสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่าง Entity ต่างๆ ในระบบการจัดการอาหารดังนี้ 1. ความสัมพันธ์ระหว่างลูกค้ากับออเดอร์ ความสัมพันธ์คือลูกค้ามีการทำคำสั่งซื้อออเดอร์ ลูกค้าหนึ่งคนสามารถทำได้หลายคำซื้อ แต่คำสั่งซื้อหนึ่งคำสั่งซื้อจะต้องมีลูกค้าเพียงคนเดียวที่เกี่ยวข้อง 2. ความสัมพันธ์ระหว่างพนักงานกับออเดอร์ ความสัมพันธ์คือพนักงานรับออเดอร์ พนักงานหนึ่งคนสามารถรับหลายคำสั่งซื้อ แต่คำสั่งซื้อหนึ่งคำสั่งซื้อจะมีพนักงานรับผิดชอบเพียงคนเดียวเท่านั้น 3. ความสัมพันธ์ออเดอร์กับรายละเอียดออเดอร์ ความสัมพันธ์คือออเดอร์ประกอบด้วยรายละเอียดออเดอร์อะไรบ้าง คำสั่งซื้อหนึ่งสามารถมีหลายรายละเอียดคำสั่งซื้อ และแต่ละรายละเอียดคำสั่งซื้อจะเชื่อมโยงกับคำสั่งซื้อหนึ่งคำสั่งซื้อเท่านั้น 4. ออเดอร์กับโต๊ะอาหาร ความสัมพันธ์คือออเดอร์ใช้สำหรับโต๊ะอาหารอะไร คำสั่งซื้อหนึ่งคำสั่งซื้อสามารถใช้สำหรับโต๊ะหนึ่งโต๊ะเท่านั้น แต่โต๊ะหนึ่งโต๊ะสามารถมีหลายคำสั่งซื้อได้ 5. รายละเอียดออเดอร์กับเมนูอาหาร ความสัมพันธ์คือรายละเอียดออเดอร์มีเมนูอาหารอะไรบ้าง รายละเอียดคำสั่งซื้อหนึ่งรายการสามารถมีหลายเมนูอาหารได้ และเมนูอาหารหนึ่งเมนูสามารถอยู่ในหลายรายละเอียดคำสั่งซื้อได้เช่นกัน จากภาพที่แสดงข้างต้นแสดงถึงความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนของ Entity ในระบบ ซึ่งช่วยให้เข้าใจโครงสร้างและการทำงานของระบบการจัดการอาหารได้ดียิ่งขึ้นครับ การกำหนด Attribute จากภาพแสดงถึง Entity ลูกค้าใน ER Diagram พร้อมกับ Attribute ที่เกี่ยวข้องซึ่งประกอบด้วย Customer ID เป็น Primary Key ใช้เพื่อระบุลูกค้าแต่ละรายในระบบ First Name Last Name และ Phone Number ครับ จากภาพแสดงถึง Entity Employee ใน ER Diagram พร้อมกับ Attribute ที่เกี่ยวข้องซึ่งประกอบด้วย Employee ID เป็น Primary Key ใช้เพื่อระบุพนักงานแต่ละรายในระบบ First name last name และ position ข้อมูลเหล่านี้ช่วยให้ระบบสามารถจัดการและระบุตัวตนของพนักงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้ Employee ID เป็นหลัก เพื่อความสมบูรณ์และไม่ซ้ำกันของข้อมูลพนักงานครับ จากภาพแสดงถึง Entity Order ใน ER Diagram พร้อมกับ Attribute ที่เกี่ยวข้องซึ่งประกอบด้วย Order ID เป็น Primary Key ใช้เพื่อระบุคำสั่งซื้อของแต่ละรายการในระบบ Order Data Customer ID เพื่อระบุลูกค้าที่ทำการสั่งซื้อ Employee ID เพื่อระบุพนักงานที่รับคำสั่งซื้อ และ Table ID เพื่อระบุโต๊ะที่ใช้สำหรับคำสั่งซื้อนั้นๆ ข้อมูลเหล่านี้ช่วยให้ระบบสามารถติดตามและจัดการคำสั่งซื้อของลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้ Order ID เป็นคีย์หลัก เพื่อความสมบูรณ์และไม่ซ้ำกันของข้อมูลคำสั่งซื้อนั้นๆ จากภาพแสดงถึง Entity Order Detail ใน ER Diagram พร้อมกับ Attribute ที่เกี่ยวข้องซึ่งประกอบด้วย Order Detail ID เป็น Primary Key ใช้เพื่อระบุรายละเอียดคำสั่งซื้อแต่ละรายการในระบบ Order ID เพื่อระบุคำสั่งซื้อ รายละเอียดคำสั่งซื้อที่เชื่อมโยงถึงเมนู ID เพื่อระบุเมนูอาหารที่ถูกสั่งในรายการคำสั่งซื้อนี้ Quantity เพื่อระบุจำนวนของเมนูอาหาร ที่ถูกสั่งในแต่ละรายการ ข้อมูลเหล่านี้ช่วยให้ระบบสามารถติดตามและจัดการรายละเอียดคำสั่งซื้อของลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้ Order Detail ID เป็นคีย์หลักเพื่อความสมบูรณ์ และไม่ซ้ำกันของข้อมูลในแต่ละรายการคำสั่งซื้อครับ ภาพแสดงถึง Entity Table ใน ER Diagram พร้อมกับ Attribute ที่เกี่ยวข้องประกอบด้วย Table ID เป็น Primary Key ใช้เพื่อระบุโต๊ะอาหารแต่ละตัวในระบบ Table Number เพื่อระบุหมายเลขของโต๊ะอาหาร Seating Capacity เพื่อระบุจำนวนที่นั่งที่โต๊ะสามารถรองรับได้ ข้อมูลเหล่านี้ช่วยให้ระบบสามารถจัดการระบุตัวตนของโต๊ะอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยใช้ Table ID เป็นคีย์หลักเพื่อความสมบูรณ์และไม่ซ้ำกันของข้อมูลโต๊ะอาหารในร้านครับ จากภาพแสดงถึง Entity Menu ใน ER Diagram พร้อมกับ Attribute ที่เกี่ยวข้องซึ่งประกอบด้วย Menu Item ID เป็น Primary Key ใช้เพื่อระบุเมนูอาหารแต่ละรายการในระบบ Item Name เพื่อระบุชื่อของเมนูอาหาร Catalog เพื่อระบุประเภทหรือหมวดหมู่ของเมนูอาหารเช่นอาหารจานหลักของหวานเครื่องดื่มเป็นต้น Price เพื่อระบุราคาของเมนูอาหารแต่ละรายการ ข้อมูลเหล่านี้ช่วยให้สามารถจัดการและระบุเมนูอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้เมนู Item ID เป็นคีย์หลัก เพื่อความสมบูรณ์และไม่ซ้ำกันของข้อมูลเมนูอาหารในร้านครับผม และนี่คือภาพ ER Diagram ของระบบจัดการร้านอาหารครับ ภาพนี้แสดงโครงสร้างของตารางที่กำหนดไว้ในฐานข้อมูล เพื่อจัดการข้อมูลที่เกี่ยวข้องในระบบครับผม แปลง ER Model เป็น Relation Schema Entity Customer ตารางนี้มี Customer ID เป็น Primary Key และ Attribute อื่นๆสำหรับเก็บข้อมูลลูกค้า เช่น ชื่อ นามสกุล และหมายเลขโทรศัพท์ ภาพนี้แสดงถึงโครงสร้างตารางลูกค้าครับ Entity Employee ตารางนี้มี Employee ID เป็น Primary Key และ Attribute อื่นๆสำหรับเก็บข้อมูลพนักงาน เช่น ชื่อ สกุล และตำแหน่งครับผม ภาพนี้แสดงถึงโครงสร้างตารางพนักงานครับ Entity Order Data ตารางนี้มี Order ID เป็น Primary Key และใช้ Foreign Key เป็น Customer ID Employee ID และ Table ID เพื่อเชื่อมโยงกับตาราง Customer Employee และ Table Data ตามลำดับ ภาพนี้แสดงถึงโครงสร้างตาราง Order Entity Order Detail ตารางนี้มี Order Detail ID เป็น Primary Key และใช้ Foreign Key เป็น Order ID และ Menu Item ID เพื่อเชื่อมโยงกับตาราง Order Data และเมนูครับ ภาพนี้แสดงถึงโครงสร้างตารางรายละเอียด Order ครับผม Entity Menu ตารางนี้มี Menu Item ID เป็น Primary Key และ Attribute อื่นๆสำหรับเก็บข้อมูลเช่น ชื่อเมนู ประเภทอาหาร และราคาครับผม ภาพนี้แสดงถึงโครงสร้างตารางเมนูอาหารครับ Entity Table Data ตารางนี้มี Table ID เป็น Primary Key และ Attribute อื่นๆสำหรับเก็บข้อมูลเกี่ยวกับโต๊ะ เช่น หมายเลขโต๊ะ และความจุที่นั่งครับผม ภาพนี้แสดงถึงโครงสร้างตารางโต๊ะอาหารครับ ผมขอจบนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับอาจารย์ สวัสดีครับ